ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ยานักยาเนเนบารุส ฮีดีมยางึมหาวูโกเล
ยานา
ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้ ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้ ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้ ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้